สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เรามาเล่น Pick a Card กันค่ะ มาในหัวข้อนี้นะคะ เร็วๆนี้ใครจะมาพิชิตใจคุณ กับหัวข้อในวันนี้เรามีไพ่สองกองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สองนะคะ ตั้งจิตนะคะ เป็นสมาธินะคะ เราเลือกมาหนึ่งกองค่ะ แล้วเราไปดูกันนะคะว่าเร็วๆนี้จะมีใครมาพิชิตใจเราหรือเปล่า หนึ่ง สอง ได้กองไพ่แล้ว ไปฟังคำทำนายกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งด้วยนะคะ เรามาดูกันค่ะ เร็วๆนี้ใครจะเข้ามาพิชิตใจเรา โอ้โห เป็นคนปากร้ายแต่ใจดีนะคะ พูดจริงทำจริงพูดตรงค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีทิฐิมีอีโก้สูงเสียดฟ้ามหาปัตตภีเลยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้ค่ะ เด่นก็เป็นชาวราศีกุมนะคะ หรือเมถุนตุลกุมก็ได้ค่ะ ชัดเจนเลยเป็นชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมอาจจะเป็นคนที่เคยดีลเคยสื่อสารกับคุณแล้วเลิกกับคุณไปก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่เคยคบเคยศึกษาดูใจกันแล้วทิ้งกันไปนะคะ แล้วยังตัดกันไม่ขาดเนาะ ประเด็นนี้นะคะ คือเป็นเหมือนคนที่เคยศึกษาดูใจเคยคุยเคยคบกันมาก่อน หรืออาจจะเป็นแฟนเก่าของคุณก็ได้นะคะ ที่ยังลืมคุณไม่ได้ ยังไม่สามารถที่จะ เอ่อ move on จากคุณได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ คนคนนี้กำลังจะเข้ามาพิชิตใจคุณอีกครั้งนะคะ ไม่รู้ว่ากลับไปทบทวนกลับไปคิดอะไรหรือเปล่า เขามีความหวัง เขามีความรู้สึกว่าถ้าเขาลดทิฐิลดอีโก้ของเขาลงได้ เขาน่าจะกลับมาพิชิตหัวใจหรือกุมหัวใจของคุณอีกครั้ง ขอให้ชาวกองหนึ่งโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูพี่ๆที่เลือกกองสองกันนะคะ เร็วๆนี้ใครจะมาพิชิตใจเรา โอ้โห เป็นคนขยันค่ะ ช่างพูดช่างเจรจาพาทีนะคะ มีทักษะการพูดดีเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็ดูเป็นคนที่วุ่นวายนะคะ อยู่กับการทำงานมากๆเลยนะคะ เป็นคนจริงจังนะคะ ในเรื่องของการทำงาน แล้วก็เป็นคนที่อาจจะ <laughs> ติดในเรื่องของ commitment นะคะ อาจจะ เอ่อ มีลักษณะของการที่ มีแฟนแล้ว มีคู่ของตัวเองอยู่แล้วนะคะ คืออยู่กันเพราะบางสิ่งบางอย่าง หรือเหตุผลบางประการ คือเขาอาจจะติดในเรื่องของกระดาษหนึ่งแผ่น ก็คือทะเบียนสมรสนะคะ ยังเลิกไม่ได้ แต่เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากทำความรู้จักกับคุณนะคะ แต่เขายังเคลียร์ประเด็นชีวิตของเขาไม่ได้เลยนะคะ ยังไม่รู้จุดหมายปลายทางว่าจะไปยังไงจะไปแบบไหน คนคนนี้อาจจะอยู่ในธาตุดินนะคะ พฤษภมังกรกัน เมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ หรือเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้ค่ะ แต่เป็นลักษณะของการที่เขาจ้องเขามองอยู่นะคะ แต่เขาไม่กล้า take action ไม่กล้าทำอะไรนะคะ ไปได้ว่าประเด็นนี้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการที่เขายังเคลียร์สิ่งเก่าๆในชีวิตของเขาไม่ได้ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ